สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินตนาหลงเกมครูแกนนำกศนตำบลละงูฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก
กับผมนายเจษฎิ์บุรณะครับ
ดิฉันนางสาวคณิวาตาเองค่ะ
ผมนายธีรวิทย์ติ้งหวังครับ
ดิฉันนางสาวนุสมาวีแสงเขียวค่ะ
พวกหนูเป็นตัวแทนจากสกรระดับอำเภอละงู เป็นแกนนำนักศึกษา ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกค่ะ
ปลาดุกนะครับ อยู่คู่กับคนไทยมานาน ซึ่งสามารถพบได้ในที่นาและนำมาเพาะเลี้ยงได้ ซึ่งสามารถนำมาแปรรูปหรือบริโภคได้ เช่นปลาดุกร้า เป็นต้น
ลักษณะ
ปลาดุกนะคะมีด้วยกัน4บ่อก็คือมีบ่อพักเลี้ยงน้ำบ่อ อนุบาลปลาทั้งหมด3บ่อนะคะ แล้วก็มีเมื่อเราอนุบาลปลาเสร็จเราก็จะนำปลาที่เราอนุบาลไปที่บ่อใหญ่
นั้น
วัตถุประสงค์ของฐานการเลี้ยงปลาดุกนั้นคือ การนำมาบริโภคในครัวเรือน การ สร้างรายได้ลดรายจ่าย และนำมาแบ่งปันให้ประชาชนทั่วไปครับ
การคัดไซส์เพื่อทำปลาดุกร้านะคะ เมื่อปลาได้ขนาดที่ครบกำหนดแล้วนะคะ เราก็คัดไซส์ แล้วก็คัดตัวที่ไม่สมบูรณ์ออก
เมื่อเราได้ปลาเสร็จแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ปลา1กิโลประมาณ 6-7 ตัวนะคะ เราจะใช้เกลือประมาณ100ถึง150ถึง200 กรัมค่ะ เมื่อเราเรียงปลาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็
นำเกลือมาโรย
นำเกลือมาใส่ค่ะ
เล็กน้อย เอา
แล้วก็เรานำปลามาใส่ต่อนะคะ เพื่อให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นค่ะ
ใส่เกลือลงไป
หมักปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำปลาที่เราหมักนะคะ
นำ
มาล้างค่ะ
มาล้าง
เพื่อทำความสะอาดค่ะ ปลาดุกร้านะคะ จะใช้กระเทียมประมาณ 3-4 กลีบต่อปลา 1 กิโลค่ะ และดอกเกลือทะเลนะคะ ประมาณ 100 กรัมค่ะ และน้ำตาลทรายค่ะ 200 กรัมค่ะ ต่อปลา 1 กิโลค่ะ แล้วเราเอากระเทียมนะคะ มาทุบค่ะ พอเราทุบนะคะ เราก็สับให้ละเอียดค่ะ เมื่อเราสับเราโขลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดค่ะ มาผสมในภาชนะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำส่วนผสมนะคะ มายัดในท้องปลาค่ะ เมื่อเรายัดท้องปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาดับไว้เป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็
และนำส่วนผสมนะคะ
ใส่เล็กน้อย
ใส่เล็กน้อยค่ะ
โอเค
เมื่อเราดับปลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เราเอานำส่วนผสมที่เหลือนะคะ มาโปะไว้ด้านบนค่ะ เราก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ 3 วันค่ะ ภายในระยะเวลา 1-3 วันนะคะ เราจะพลิกจากด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เมื่อครบ 3 วันแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างทำความสะอาดค่ะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็นำไปผึ่งแดดค่ะ แต่ถ้าแดดจัดนะคะ ประมาณ 3 วันค่ะ แต่ถ้าแดดอ่อนนะคะ ประมาณ 5 วันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของน้องก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ